อ่ะ อ่ะ ALLY ค่ะ comeback ครั้งนี้หลายๆคนแบบโอ้โห ว้าวกับลุคเราเหลือเกินเซ็กซี่ขึ้นโตขึ้น
ค่ะ ก็ โอ้ไม่เซ็กซี่หรอกค่ะแค่หนูแบบเอ่อตอนนั้นเหมือนก็อายุแบบเดบิวต์มาตอนอายุสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้หนูสิบแปดแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเจอค้นหาตัวเองแล้วแบบเอ้ยเจอแล้วว่าตัวเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนถ่ายทอดออกมาในเพลงค่ะ
เออ อืม อ่า เออจริงๆหลายๆคนเซอร์ไพรส์นะเพราะภาพก่อนหน้านี้เราจะเป็นแบบสาว
เด็กน้อย
ใสๆเออใสๆ
หนูก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าเหมือนเหมือนด้วย styling ด้วยหน้าผมด้วยชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยอันนี้โตขึ้นแต่ว่าคือมันก็เป็นเหมือนในบทบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้ยแบบถ้าเกิดว่า
อืม อ่า
ALLY แบบ ALLY จะเป็นยังไงแต่ว่าตัวหนูก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
เออยัง
เห็นตัวเองลุคเออเห็นลุคนี้ของตัวเองแล้วเป็นยังไงรู้สึกตัวเองเซ็กซี่ไหมคะ
จริงๆไม่ไม่เลยค่ะหนูแค่รู้สึกว่าเหมือนแบบเอ้ย ALLY ดูโตขึ้นถ้าไปเทียบรูปกับ How to Love เงี้ยค่ะมันก็เห็นชัดว่าแบบเออ
เออ
ALLY แบบ มีพัฒนาการด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างในส่วนของการทำงานเองเรามี limit ให้ตัวเองไหมว่ามันได้เท่านี้ step ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย step การแต่ง
จริงๆหนูหนูไม่เคยให้ limit ตัวเองค่ะว่าแบบอยากให้งานเป็นยังไงหรืออะไรยังไงค่ะหนูแค่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าหนู comfortable ที่จะลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อยากลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วค่ะ
อืม เออพอออกมาคุณพ่อว่า <laughs> มีว่า
อ๋อพ่อ
คุณพ่อว่าไง
ไหม
เหรอคะ
บ้างเห็น costume เราอะไรอย่างเงี้ย
เออว่าคุณพ่อแบบ
เหมือนพ่อหนูจะเหมือนพ่อหนูก็ส่งไลน์มาแบบอุ้ยเท่มากเท่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะพ่อกับคุณแม่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนของหนู
เออ เออ
support หนูมากๆก็เป็น
เออ
support ที่ดีมากๆค่ะ
เออ
ถือว่าคุณพ่อเป็นคนที่ฉีกยาเราแรงไหมคะ
จริงค่ะครอบครัวหนูคือแบบเออเวยเก่ง number one
เอออะแต่อย่างในชีวิตจริงเราเซ็กซี่ประมาณนี้ไหมแบบโตขึ้นประมาณนี้ไหมหรือว่าใสๆเหมือนเดิม
โอ้มัน คือจริงๆหนูก็ยังเป็นหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นเหมือนเดิมค่ะหนูแค่พอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเอ่อวงการมากขึ้นได้เจอคนมากขึ้นได้ลองเอ่อไปงานหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ลองถ่ายแบบได้อะไรลองชุดหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค้นหาตัวเองเจอว่าแบบเอ้ยนี่คือนี่คือสไตล์ของเรา
อืม เออแต่ว่านะตอนนี้เริ่มชอบการแต่งตัวแบบ
ใช่ค่ะคือคือหนูว่าชอบการแต่งตัวอยู่แล้วแต่ว่าในชีวิตประจำวันไม่ค่อยมีโอกาสได้แต่งตัวเพราะว่าเวลาแต่งตัวก็คือแบบ
สนุก
แต่งตัวใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกจากบ้านแล้วก็เปลี่ยนชุดอยู่ดีค่ะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนกลับตอนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนพึ่งพึ่งพี่ๆสไตลิสต์ในงานมากกว่าว่าแบบว่าเขาอยากจะให้เราใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ อ่า เออเออแต่ว่าในในชีวิตจริงกับใน เอ็ม วี อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่
ใช่เพราะอันนั้นคือเป็นเวอร์ชัน ALLY แบบว้าวถ้า ALLY
เออ
ตื่นเช้าแล้วแบบ get ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นหนูแบบในชีวิตประจำวันก็จะชิวๆ
เออ
ถ้าเป็นแฟนเชียร์ให้
อืม
ALLY เป็นแบบในลุค เอ็ม วี ตลอดล่ะคะ
โอ้คือหนูแต่งหน้ากับทำผมเองไม่เป็น
เออ
<laughs> หนูก็แต่งตัวไม่ค่อยเก่งด้วยคือหนูแบบ mix and match ให้คนอื่นพอได้แต่สำหรับตัวเองหนูแค่แบบเอาสิ่งที่เอ่อใส่แล้วสบายเฉยๆ
เออ เออ เออเออเราต้องเป็น
อย่างแฟนชมว่าชมว่าเราเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเรามีเขินหรือว่าอะไร
หนูก็เขินนะคะหนูไม่ได้รู้สึกว่าแบบตัวเองขนาดนั้นเลยแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยแบบ ด้วยชุดที่แบบทำให้เราดูแบบเอ้ยโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปทางแนวเซ็กซี่ขนาดนั้น
อ่ะพอผ่านงานเพลงงานอะไรมาแล้วหนูอยากลองงานสายอื่นบ้างไหมฮะ
เออในวงการมีหลายอย่าง
จริง
เออ
หนูอยาก
ละครละครหนัง
ก็อยากลองซีรีส์ดูค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วแบบ
เออ
main goal ของหนูตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าเอ่อด้วยโควิดด้วยอะไรอย่างงี้หนูอาจจะยังไม่ได้แบบชินกับเวทีขนาดนั้นเพราะว่าเอ่อช่วงโควิดก็จัดคอนเสิร์ตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากจะชวนหนูไปคอนเสิร์ตหนูไปเล่นให้ได้นะคะ หนูหนูอะชอบแบบชอบไป
เออ
perform ในคอนเสิร์ตมากแบบเวลา perform ให้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูชอบมากๆก็อยากจะเออได้มีโอกาสแบบไปขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เอ่อ comfortable กับเวทีมากขึ้นด้วย
เออ แบบร่วมแจมอะไรอย่างงี้ไม่ติดเนาะ
ใช่ไม่ติดเลยค่ะ
รู้สึกพลาดไหมแบบเพลงก่อนหน้านี้ไม่สามารถไปจัดคอนเสิร์ตเลยเลย
เออ
เออจริงๆ หนูก็ได้ขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตตันไปตันไปค่ะ ก็ได้เอา How to Love ไปด้วย ซึ่งก็ดีใจมากๆ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบอุ้ยพลาดจังเลยอะไรอย่างงี้ เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราทำเต็มที่มากที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ยังสามารถเอา How to Love ไปเล่นได้หลายเวทีค่ะก็
อย่างอย่างที่เราบอกว่าอยากเล่นลองซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะมีผู้จัดมาให้เราแบบว่าเอออ่านบทอย่างนี้ไหม
ค่ะ ค่ะก็จริงๆก็มีมีบ้างค่ะ แต่ว่าหนูก็แบบยังดูอยู่ว่าเอ้ยเข้าแบบในช่วงงานแบบถ้างานเยอะอะไรอย่างงี้หนูก็อยากโฟกัสแบบหนูเป็นคนที่ชอบโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากทำให้มันดีมากๆ ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่าเราแบบรับอันนึงก็อยากจะให้แบบอันนั้นดีมากๆ แล้วก็ถ้าเราร้องเพลงก็อยากให้มันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
กี่เรื่องคะที่เราแบบว่า cancel ไป
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องถามทางค่ายเลยหนูแบบหนูแค่เป็นด่านแบบโอ้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออหนูมีบทบาทในใจไหมแบบเดี๋ยวอยากเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่นแนวแบบฉีกกับตัวเอง
ร้ายๆไหม
โอ้ ไม่แน่ใจ
<laughs> ไม่น่าได้เนอะ
<laughs> ไม่แต่ว่าหนูอยากลองอะไรที่แบบฉีกจากตัวเองแบบ
เออ อ่า
ที่ที่คนอาจจะไม่คิดว่าเอ้ยลี่เล่นโอ้ยลี่อย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไร
เฮ้ย
เออเออเออ
อย่างเงี้ยค่ะ
หนูลองร้ายดีไหมคะ
เออ
ก็
หนูลองฝากเพลงเป็นแบบร้ายๆอย่างงี้ดีไหม
เอ
เอ้อเอาได้ไหมนะได้
ยนี่นี่เท่นะไม่ใช่ร้าย <laughs> คุณพ่อคุณพ่อเคยต่อบทในบ้านกับเราไหม
<laughs> เพราะตอนเด็กๆหนูชอบเล่นละครกับเพื่อนๆค่ะแบบ
เออ
อ๋อ
เพื่อนๆกับพี่ๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบชอบชอบเล่นละคร รับบทเป็นนู่นเป็นนี่แต่ว่าเหมือนแบบ
เออ
<laughs> พอเราแบบชอบ perform ด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไปแนวร้องเพลงมากกว่าค่ะ
แสดงว่าอนาคตถ้าว่างแบบว่างานนี้เสร็จแล้วก็จะรับงานซีรีส์ให้ดู
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสามารถก็อยากมากๆ
อันนี้ค่ะถามเรื่องเพลงเพิ่มเติมนิดนึงค่ะความรู้สึกแรกของเราอะค่ะตอนที่ได้ฟังอย่างที่บอกบนเวทีเนาะว่าแบบเป็นเพลงที่เราชอบครั้งแรกเลยเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
คือครั้งแรกที่เปิด Boys Like You มาคือตั้งแต่ How to Love You เป็นการแบบเปิดเพลงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยชอบเพลงนี้มากๆ อยากให้มันเป็นเพลงของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็เลยยึดติดมาตลอดว่าเอ้ยในการเลือกเพลงของหนูหนูอยาก
แม่แม่
ที่จะฟังครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยถูกใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเอ่อรู้สึกว่าเพลงนี้เปิดครั้งแรกฟังแล้วแบบ มันเหมือนมันเซอร์ไพรส์ทุกตอนนะคะเพราะว่าฟังไปเรื่อยๆแรกๆมันก็เออมันก็ดู สดใสแนว ALLY แต่ว่าพอไปเรื่อยๆมันมีแบบมีกลองเพิ่มมีนู่นนี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้แบบ ตกใจนิดนึงค่ะแบบเอ้ยตื่นเต้นว่ามันมีลูกเล่นเยอะในเพลงนี้ซึ่งหนูเป็นคนชอบเวลาแบบเพลงมีลูกเล่นเยอะ
อืม
และ เอ็ม วี ล่ะคะเสื้อผ้าหน้าผมมีทั้งหมดกี่ชุดคะ
เอ็ม วี มีกี่ชุดน่าจะหก
เยอะมาก หกชุดเลย
วันนั้นหนูเปลี่ยนชุดแบบ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
หนูชอบลุคไหนสุดใน
อืมหนูน่าจะชอบลุคสีดำค่ะ
อ่า
ใช่ที่ที่มัดผมใช่ค่ะ
อืมที่เราเอามาขึ้นเวที
เออที่มัดผม
ที่ขึ้น part แรก
อ๋อมัดอ๋อมัดผมมันเฟสเฟส
ใช่ค่ะ ชอบชุดนั้นเพราะว่าด้วยเพชรตรงนี้มันแบบปิ๊งปิ๊งมากเลย
<laughs> ชอบวิงวิง
ใช่หนูชอบวิงวิง
เออ
ค่ะเพลง
อีกเพลงหนึ่ง
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีเพลง Heartbeat มานะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่หนูได้
แต่งเอง
เริ่มต้น <laughs> ขึ้นมันแบบเออมาจากศูนย์เลยค่ะ ก็ฝาก Heartbeat ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าหนูก็เออเป็นแบบ
เองจริง
เหมือนมันเป็นเพลงที่หนูคิดคอนเซปต์เองคิดทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากทั้ง Boys Like You แล้วก็ Heartbeat ด้วยค่ะ
โอเค อ่ะหนูฝากเพลงหน่อย
ฝากเพลงหน่อยค่ะ
อ๋อฝาก Boys
อีกทีหนึ่ง Boy Like You
ได้ค่ะก็
ไปปั่นเลยแม่
ฝากเพลง Boys Like You ด้วยนะคะทุกๆคนเอ่ออันนี้กับพี่ๆทีมงานทุกๆคนก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะใส่เต็มใส่ใส่เต็มจัดเต็มมากๆกับ
จัดเต็มจัดเต็มเต็ม
comeback นี้นะคะ ฝากด้วยแล้วก็สามารถปั่นวิวใน YouTube ได้ที่ช่อง สี่ หนึ่ง อี เอ็น ที นะคะ
หนูสอนเต้นสักหนึ่งแมตช์ได้ไหมคะ
โอ้ยได้ค่ะ
เออท่อนฮุกเนาะ
ก็ เริ่มด้วยวนวนใช่ไหมคะ cross เอ๊ะ
เออ
วนวน cross อ๋อลงแล้วก็ปัดแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็อ่ะเอออย่างเงี้ย
เอ
เออเต้น
ใช่
TikTok ได้แล้ว
อโอเค ขอบคุณค่ะ
TikTok ได้ รูปเดียวรูปเดียวค่ะ